แฟนเนี่ยนะคะเพิ่งปลูกถ่ายไตมา สามารถมีเพศสัมพันธ์หลังปลูกถ่ายไตเนี่ยได้เลยไหมหรือว่าต้องเว้นระยะกี่เดือนค่ะ
ถ้าร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลูกถ่ายไตนี้ปัจจุบันก็เป็นการผ่าตัดที่ช่วยให้ชีวิตผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังมีคุณภาพชีวิตมากขึ้นมากๆเลย
อืม
สามารถมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ถ้าเราไม่เหน็ดเหนื่อยนะคะ และไม่มีปัญหาเรื่องของการต่อต้านไตนะคะ
ค่ะ
เราแข็งแรงดีก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือปรึกษาคุณหมอที่ปลูกถ่ายไตเลยค่ะ
ค่ะ
ถามเลยค่ะไม่ต้องอายนะคะ
อืม
ว่าสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม ปัญหาของการมีเพศสัมพันธ์หลังปลูกถ่ายไตก็คือเรื่องของยากดภูมิต้านทาน
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีโอกาสติดเชื้อได้มากขึ้น ถ้าเราไม่แน่ใจว่าฝ่ายชายมีเชื้ออะไรไหม ก็ควรจะมี safe sex
อืม
หรือว่าใช้ถุงยางอนามัยนะคะ หรือว่ากรณีที่ทำ oral sex ก็ใช้ถุงยางอนามัย2ฝ่ายนะคะทำอีกฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
หรือใช้ rubber dams ก็คือยางกันน้ำลายของทันตแพทย์มีขายนะคะ
อา
rubber dams
ค่ะค่ะ
รักคืออะไร